สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช่นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีไม่เข็ดหลาบยอมวอดวาย100 ล้านยูโรเพื่อที่จะแลกโยเคเรสในครั้งนี้ให้จงได้ โดยกันนี้สื่อสเปนรายงานข่าวได้ว่าแมนเชสเตอร์เองนั้นพร้อมฉีกค่าสัญญาประมาณ100 ล้านยูโรเพื่อที่จะคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสมาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้โดยงานนี้กระแสข่าวโยเคเรสกับแมนยูนั้นออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยสาเหตุหลักนั้นเป็นเพราะว่าการมาของรูเบน อาโมริมกุนซือป้ายแดงของทางด้านของทีมซึ่งงานนี้ก็เป็นการรับไม้ต่อจากทางด้านของฝั่งเอริกเชนฮากที่โดนปลดไปก่อนหน้านี้รวมไปถึงทางด้านของรุดฟนิโตรอยทำหน้าที่รักษาการให้4นัดในครั้งนี้ล่าสุดทางอาร์สเปิดเผยบอกว่าปีศาจแดงเตรียมที่งบอยู่ที่ประมาณ100 ล้านยูโรเพื่อจะฉีกสัญญาในการดึงตัวโยเคเรสมาร่วมทีมโดยหวังจะให้หอกไว้สปารานี้เข้ามาช่วยงานอาโมริมในพื้นที่จบสกอร์ในครั้งนี้และก็ถือเป็นกระแสข่าวล่าสุดเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของฝั่งผีแดงที่มักจะถูกโยงกับผู้เล่นคนอื่นๆอย่างต่อเนื่องโดยตอนนี้เป็นกรณีของโยเคเรสซึ่งหอกฟอร์มแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนกรณีดังกล่าวเองนั้นไม่เกินความคาดหมายเพราะนอกจากกรณีอาโมริมแล้วเจ้านายเก่าที่สปอร์ติ้งลิสบอนปัจจัยด้านผลงานยังคงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้โยเคเรสเนื้อหอมนะเพราะซีซั่นนี้กดประตูในนามสโมสรรวมแล้วมากถึง 23 ประตูนอกจากนั้นโยเคเรสก็มีข่าวกับทีมต่างๆมากมายอาทิเช่นอาร์เซนอล ที่ก่อนหน้านี้โดนโยงกับกองหน้าทีมชาติสวีเดนรวมถึงทีมอื่นๆที่กำลังจับตามองในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะจะเอาจริงหรือเนี่ย100 ล้านยูโรเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมนำผีซ้อมวันแรกเรียกดาวรุ่งจอยเพียบเลยนะ โดยกันนี้บริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูประเดิมคุมทีมซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพร้อมกับเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งร่วมซ้อมกันหลายคนโดยอาโมริมเองได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยูแทนที่เทนฮากที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยเริ่มทำงานมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่เพิ่งจะได้ลงคุมลูกทีมนะฮะในครั้งนี้คนใหม่ลงซ้อมเป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยในการซ้อมมื้อแรกของอาโมริมเนี่ยเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งลงซ้อมด้วยคือกอชวิลคูคอนสกี้กองหลังดาวรุ่งเชื้อสายคองโกวัย 16 ปีที่สูงถึง 196 เซนติเมตรและก็เป็นตัวหลักของทีมชุด U18 ปีโดยจิมทเวสนะฮะกองกลางดาวรุ่งที่โดดเด่นอีกคนหนึ่งในทีมเยาวชนก็ได้มาร่วมซ้อมในมื้อแรกของอโมริมเช่นเดียวกับอีกหลายคนทั้งเจดานคามาสันแอสตันมิชรินรูเบนเคอร์สรีแดเนียลอาร์เมอร์และก็อีธานวิเรียนส่วนนักเตะชุดใหญ่ที่ไม่ได้มีภารกิจทีมชาติและก็ได้ร่วมซ้อมกับอโมริมตั้งแต่วันแรกก็คือมาคัส แรชฟอร์ด คาร์ลอส คาซิเมโร แอนโทนี เมสัน เมาส์ รุกชอ ทาเรลมาเลเซีย เรนี่โยโร จอห์นนี่ อีแวน และก็อามัดเยียนโบร โดยนอกจากนี้เองยังคงมีคอปปี้เบโดนะฮะกองกลางลูกหม้อที่กลับมาร่วมซ้อมกับทีมด้วยเช่นเดียวกันหลังมีอาการบาดเจ็บจนพลาดในการช่วยทีมกับต้นสังกัดในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยลิซันโด มาร์ติเนสกับวิกเตอร์ ลินเดเลิฟเองนั้นสองกองหลังที่ถอนตัวจากทางด้านของทีมชาติกลับมาที่แคริงตันยังไม่ได้ฝึกซ้อมเพราะว่ากำลังตรวจเช็คอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในขณะนี้ สำหรับทางด้านของอาโมริมแล้วจะประเดิมคุมทีมนัดแรกในเกมเยือนอิปสวิชทาวน์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนที่ถึงนี้เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ตำนานดัตช์แนะแฟรงกี้ย้ายกลับไปที่อาแจ็คดีกว่าไหมโดยกันนี้แฟรงกี้เดยองนะฮะ มิดฟิลด์ไว้เปียรายนี้ของบาร์เซโลนาควรจะย้ายกลับไปที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตามคำแนะนำของอดีตมิดฟิลด์ทัพกังหันลมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์ตอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์แนะนำแฟรงกี้เดยองตีจากบาร์เซโลนาไปซะและก็ไปหวนคืนทีมเก่าอย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 เพื่อจะฟื้นฟูอาชีพกลับมาอีกครั้งตามการรายงานจากทางด้านของเดียเรโออาร์สนัดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยแฟรงกี้เองเลือกจะเดินตามความฝันด้วยการย้ายจากคณะของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาค้าแข่งกับบาร์เซโลนาช่วงซัมเมอร์ปี 2019 แม้เขาเองจะมีบทบาทสำคัญในช่วงแรกนะฮะแต่ก็ลดน้อยลงไปในช่วงหลังจนมีข่าวว่าสโมสร หาทางขายนักเตะรายนี้เพื่อจะแก้ไขปัญหาทางการเงินแต่ว่านักเตะเลือกที่อยู่กับทีมอาซูการาน่าในครั้งนี้ต่อไปอย่างไรก็ตามอนาคตของแฟรงกี้ยังคงไม่มีความชัดเจนนะฮะเนื่องจากว่าสัญญาของเขาเองนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนปี 2026 ในครั้งนี้จึงมีโอกาสในการที่จะย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหากว่านักเตะเลือกที่จะไม่ขยายสัญญาเพิ่มเติมในครั้งนี้นะโดยก่อนหน้านี้มาโก้ฟานบัสเทนนะฮะตำนานกองหน้าทัพกังหันลมได้เรียกร้องให้ลดความสนใจต่อทางด้านของแฟรงกี้เพื่อจะให้มิดฟิลด์วัย 27 ปีรายนี้มีสมาธิในการกลับมาเล่นกับทางด้านของทีมตามที่จังหวะของตนเองที่เกิดขึ้นก่อนที่ฟันเดอร์ฟาชอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกนั้นจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการแนะนำนะฮะนักเตะที่หวนคืนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในอีกอนาคตข้างหน้านี้ โดยเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางด้านของ ในเกมฮังการีนะฮะแต่เขาสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกนะและต้องทำได้มากกว่านี้อีกนะเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายแต่ว่าตอนนี้เขาต้องทำร่างกายให้ฟิตมากเข้าไว้เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นอย่างมากถ้ามันขึ้นอยู่กับผมผมคงจะแนะนำให้เขาเนี่ยกลับบ้านไปซะย้ายกลับอาแจ็คไปซะเขาจะไม่จำเป็นจะต้องเดินหาทางออกอีกต่อไปฟอนเดอร์ฟาสคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูเปิดทางแข้งซัมบ้าย้ายทีมตลาดเดือนมกราคมนี้หลังผลงานไม่เข้าตานะโดยกันนี้หลังการเข้ามาของบริเวณอาโมริมเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นก็มีแผนที่จะปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกจากทางทีมไปโดยหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของแอนโทนีปีกจอมหมุนในครั้งนี้อีกด้วยโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังวางแผนที่จะปล่อยตัวแอนโทนีปีกชาวบราซิลที่เคยถูกคาดหวังอย่างสูงว่าจะเป็นอนาคตของทีมปีศาจแดงหลังจากที่ย้ายจากอาแจ็กมาด้วยค่าตัวมหาศาลมากถึง 81.3 ล้านปอนด์แต่ว่าเมื่อปี 2022 ในครั้งนี้ โดยเตะวัย 24 ปีรายนี้ทำได้เพียงแค่ 12 ประตูนะฮะจากการลงสนามเป็นตัวจริง 61 นัด ซึ่งจากฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอทำให้เขาเนี่ยถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และก็มีข่าวในการย้ายออกจากทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ โดยในฤดูกาลนี้แอนโทนีมีโอกาสจะลงเล่นในรายการเพียงแค่ 5 นัดนะฮะ และก็ย้ายการเข้ามาของเบรเบนอัลโมริม จนทำให้ตำแหน่งของเขาเนี่ยที่มีความมั่นคงไม่ยั่งยืนต่อไปแล้ว โดยการรายงานของ Daily Star ระบุเลยว่าเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ผู้บริหารคนใหม่ของแมนยูเองก็มีแผนที่จะปล่อยแอนโทนีออกจากทางทีมในช่วงตลาดซื้อขายตลาดช่วงเดือนมกราคม โดยอาจจะใช้วิธีการปล่อยยืมตัว หากว่าไม่สามารถตกลงค่าตัวกันได้ ในขณะเดียวกันเองบริเวณอโมริมก็ถูกเชื่อมโยงกับการเสริมทัพหน้าหนาว โดยมีชื่อของจิโอวานนี่เคนชดานักเตะดาวรุ่งนะฮะจากตั้งของสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ในลิสต์เป้าหมายในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้เดอะบุนแอนโทนีนะผมไปอย่างแน่นอนโชคดีนะเจ้าหมุน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูเตรียมจะยื่นเซอร์ซีบวกเงินอีกจำนวน 25 ล้านปอนด์ในการแลกตัวโอซิมเฮมนะ โดยการนี้ด้านของทางฝั่งทางด้านแมนยูเตรียมเสนอโจชัวเซอร์ซีเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงเพื่อจะเซ็นสัญญาในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนจากทางด้านของนาโปลีในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยเซอร์ซีเองมาถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากในขณะนั้นด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์เพื่อที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะจากทางด้านของโบโลญญาในครั้งนี้ โดยแข้งในวัย 23 ปีรายนี้เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรโดยยิงประตูชัยให้กับทางด้านของแมนยูในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกกับทางด้านของฟูแล่มหลังจากที่ลงมาเป็นตัวสำรองแต่ครึ่งหลังอย่างไรก็ตามเจ้าตัวไม่สามารถจะยิงประตูได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและก็ไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกอีกเลยนับตั้งแต่พ่ายยับเยินไป 0-3 กับให้กับสเปอร์เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ